วงนี้มันไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
วงแบบหน้าตาจะเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราหลุดได้เราก็จะได้ขี้โม้ไงเหี้ยวงโคตรยากแต่เรายังเข้ามาได้วะ
เข้าได้แล้วค่อยเอ็กตรงที่กูบอกมีรถมา
ไอ้
ตัดรถมาเลย
ดูอยู่ดูอยู่
ช่วยไปช่วยไป
ระเบิดไปแล้ว ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กูเดิน
เดี๋ยวนั่นมันมีมอไซค์ที่ ไม่มีคนลงนะ
โหกลางวงเลยว่ะ
เฮีย ล่อซื้อแล้วเปล่าวะวงเนี่ยเขา
เขาไม่รักเรา
ไม่ชอบเลยเนี่ยมันก้ำกึ่งไปบอก
ไม่ชอบวงอย่างเงี้ย
เออมันไม่รู้จะไปดักไหนมันต้องเลือกดักสักทาง
ขวาสุดเลี้ยวขวาสุดกินน้ำไหม อาจจะเป็นทางของเราก็ได้เรากินน้ำครึ่งหนึ่งอะไรอาจจะเป็นทางของเรา
น่าชอบกูชอบแบบวงตื่นเต้นมากกว่านะ วงนี้มันไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
วงแบบหน้าตาจะเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราหลุดได้เราก็จะได้ขี้โม้ไงเหี้ยวงโคตรยากแต่เรายังเข้ามาได้วะ
เออเฮียนั่นแหละ
เวลาเราแพ้ไม่มีอะไรปลอบใจตัวเอง
เด็กคิดคำพูดไปแล้วอ่ะ
เวลาแพ้ก็บอกเฮี้ยวงแม่งยากไป แค่นั้นนะจบ
เหี้ยวงแม่งยากเกินวงแม่งไม่เข้าเลยวะเราสวย ละเข้ามาลึกกัน
I need a muzzle.
แค่นั้นพอ
อืม
เข้าได้แล้วค่อยเอ็ก
ถ้าวงแบบนี้ตายก็เห็นร้อนจีเหี้ยวงเราแพ้ได้ไง
เฮียมึงเอาเรื่องจริงๆมาพูดทำไมวะ
มึงว่าวงเราเล่นง่ายปะสองตา
ซันฮอก็เล่นง่าย
รู้ไหมเพราะอะไร
เอาละ เสียกล้องนะ
เพราะจิ้งหรีดนำโชค
ตอนที่มา
แท้
เฮีย
เหี้ยรู้เยอะดีว่ะ
กูยังพูดก่อนผมกูทุกวันเลยสัตว์
เพราะเรามีจิ้งหรีดนำโชคไอ้สัส
สีเขียวไม่มีเลยว่ะ สีเขียวน้อยมาก
ที่ไปก่อนนะงั้นนะ
มี 60เนี่ย
รีบตามมันไว้กูไปยึดก่อน
เออ
ครับ
ตักถามแบบ
ครับผม โอเคครับพี่เทียบพอกูไม่ได้ stream แล้วกูเทพ
ดีละนอเตรียมแย่งยอดกู
ไปด้วยไอ้
ตอน ตีโค้ง
เข้ามารอไปดีแล้วกันเนาะ รถในเมืองก่อนดีกว่าเจาะเก็บเสียง
กล้องอยู่ไปเลยเดี๋ยวพอลงไปฟาร์มด้านล่างแล้วพอฟาร์มอยู่แล้วเหรอ
ตายไปแล้วไม่มีอะไรเลย
แล้วไอ้ตรงเนี้ยมีไหม
เสียเวลา
มักส้มกูอะ ฟาร์มยังมักส้มอะฮะ
เอา ยังไม่ ฟาร์ม
I need a side scope.
เออเดี๋ยวกูไปฟาร์มมักส้มก่อน
เข่าแทนให้
ไอ้ตรงนี้มันปีนได้เขานี้ปีนได้ไอ้มักส้มเนี้ย
Enemies ahead!
ไม่เป็นดีกว่า
ไอ้มอนเตยังไม่ออกนะกูจอดรถขยับประตูอยู่เนี่ยจอดมัน
อืม
รถมันอยู่เออยาวไปดิ ยาหนักกว่า ต่อด้วย
ลองกำลังปิดแล้วนะ
เอาระเบิด
ดูไว้นะสองคนนั้นอ่ะกูมาดูตรงนี้ให้
ไปหน่อย
ให้กูดูอะไรอ่ะ ไม่มึงไม่เอาคนหน้าวงเอาเล่นดูหลัง
ดู ตอนนี้เราอยู่กลางวงแล้วมึงจะดูหน้าวงไหนอีกอะ
ดูขวาไม่มีขวาโล่ง
นี่แหละหน้าวงเนี่ย
มอนเต
เออเฮีย
รอหน้าวง
ยังอยู่
มึงจะดูไหนอยู่ นี่ก็กลางวงแล้วไง
เดี๋ยวกูดูมันเตะไอ้กล้องดูไหน
ดูขวาหลังเมืองหลังเมืองเส้นหลังเส้นหลัง มอนเตยังไม่ออกนะ
ค่อยก่อนนะไปมาส้มก่อนได้นะ
ใจไวไปสองก่อนเลย ใช่มักส้มเช็คได้มันวนเช็คได้
ถ้าไม่ได้ก็นั่นอ่ะไอ้เหี้ยตรงมาส้มเนี้ย
แต่รีบไป
ถ้าตรงนั้นมีคนแล้วมาส้มเนี้ยมันยาก
เดี๋ยวกูตามไปกูรถตู้กูช้าไปกันก่อนตาม
แต่เล่นทางมาฟ้าเล่นง่ายเพราะเวลาเข้าวงต่อมันก็ง่าย
แต่ว่าอาจจะตามไป ใช่
เฮ้ยเชี่ยเอาโหเลื่อนรถ มีป่ะไอ้
เช็คก่อนนะ
บ้านนะไม่มี
เข้าซ้าย
เอาไม่มีป่ะ
ถ้าบ้านไม่มีก็เข้าบ้านก่อนเขายังไม่
เข้าบ้านดิ
เอา safe ก่อน
เข้าบ้านได้ไหมอ่ะ
บ้านไหนบ้านขวาใช่ปะ
อยากดูหมด
Watch out!
อ๋อเหี้ยรถคว่ำ เร็วหน่อยก็ดีนะก่อนโดนคนแย่ง
ฟ้า
ไปสิ
มาแล้วมาแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้วรถตู้อะ จะฟัง
มีกูเติมให้
เขาเงียบนะ กูมาชิดหน้าเนินให้
ระวัง
ใจเย็นได้รีบไม่มีใครล็อกเลย
รู้แล้วรู้แล้วกูมาชิดแค่หน้าเนินเฉยๆ เงียบเงียบเงียบเขาเงียบ ไม่มีไม่มีหลุมไม่มี
Okay.
มาดิ
อ่ะกูไปหลบแล้ว
หลุมมันไม่มี
กลับไปหลบกัน
เข้าไปเลยดิกูดูให้อยู่
ไอ้ปล่อยบ้านนี้ไหมไอ้
ไปไปไป
มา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  กูเข้าบ้านให้ไหม กันไม่ให้คนเข้า
ค่อยไหม เดี๋ยวรอ
เอาแต่
เพื่อนรวมปุ๊บมึงก็บ้านสามเฮ้ยบ้านหนึ่งเขาสามก็ได้
ตรงนี้มี
บ้านมี
Enemies ahead!
คนแล้วนะ
เอาตู้จะมาดิ กลับไปไหนอะ ตอนนั้นนะ
จอดตรงนี้ เข้าบ้านได้นะถ้ามันไม่มี
ฝากหากิฟต์ด้วยไปดิ <laughs>
อืม
ไม่เข้ามารับมอนเต้กับไอ้ก่อนนะ เริ่มไป
ตอนนี้โฟกัสคู่ตัวเองไปก่อนนะกูแบบกูอยู่แย่อยู่นะตอนนี้
ต้องดู
ไอ้เรา
นี่ให้หน่อย
ขวาเหรอ
กราฟ
ครับ
แต่กราฟ
ครับผม
โอเค แต่มาเล่น
ทิ้งคูณสามไปแล้วนะ
ตรงเนินให้หน่อยดิแอบแอบหน่อยไอ้
Watch out!
แอบแอบหน่อยดิเพราะว่าขวากล้องช่วยไม่ได้นะ
ทิ้งไว้ไหนดิ
ไม่กล้องมาเล่นแถบไหนเลย
ทิ้งเดี๋ยวกูเก็บมาก่อนก็ได้
กล้องมาเล่นตรงไหนเลย
เออ
Marked a location.
เล่นไปเลย เราเห็นก่อนเราออกทันอยู่แล้ว เล่นใต้เขา
เฮ้ยรถตู้กูโดน อย่านะ อย่าทำรถตู้กูไอ้สัส บ้านนั้นมีปะดิมาฟ้ามาเขียว
มันก็ขับ
เฮ้ย
อุ้ย
ลงไง
เดี๋ยวกูวนกลับขึ้นไปละ
มา
กลับมาเลยก็ได้ปล่อยเถอะเอาคูณสามไปเลยปล่อยบ้านเลย
อืม อืมอืม
ไอ้เห็นรถกระบะป่ะนี่ลอย
Watch out!
บ้านล่างเขียวกูไม่เห็นนะ
ลอยอยู่เลย
ยึดได้นะบ้านล่างมาเขียว
ว่าวงไม่น่าจะจบมาเขียวแน่เลย
ถ้าเรายิงให้แม่คน เข้า
ตรงนี้
Watch out!
ได้ป่าวะ
มีคนนะ
เข้าบ้าน ไปคนหนึ่ง
เข้า
ได้เดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวเข้าให้
ดีก็ได้รอดีกลับมาเราไม่ต้องก็ได้อยู่ไว้ก่อนให้ดีเล่น แต่ต้องหันออกนะดิเอาคุณ
คุม
กู
สาม
สามกันดีๆนะเว้ยคุมสามกันดีๆ
ดูทางอยู่มาโซ่แล้วกัน
ไอเอิญเอา
ไอ้ไม่เล่นดุม
ดีเอา
คุณ
ก็ได้ไอ้
รถบักกี้เข้าไปดิ เวลามันหนีออกมามันจะได้ไปง่ายเว้ย
ต้องจอดรถตรงนี้
เอาให้กูเอารถอะไรไปเอากี้นะ
บักกี้ดิ
ตู้ไปดิ
อยู่ไหนอะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ก็เวลามันหนีมันหนีออกง่าย
ไม่พวกมึงอะคอสยังไงพวกกูก็ไม่มีวันโดนหรอกถ้าคอสกัน
แต่มึงโดนทืบ
บ้านมาแล้ว
ไอ้บ้านไอ้บ้านสลังมานะ
ระวังอย่าโดนเปิดน็อกก่อนนะข้างหลังนะ ทั้งไอ้ทั้งกล้องโดนก่อนแล้วจบ
ไอ้ก็ไม่ดูกราฟให้แล้วนะต้องถอยมาเล่นดุมมานะ ที่กูไงอ่ะ
ทางฟ้ายังว่าง
เอาไปแล้วเหรอ
มันลงไปแล้วไอ้ดีเอาไปแล้วเหลือรถตู้สอง
ข่าวตรงข้ามยังว่างนะ
อ๋อ
คัน
ข่าวตรงข้ามยังว่างนะ
โอเคโอเค เดินกลับมาตั้งนานเดี๋ยว
ก็ยังเล่น ได้
Watch out!
รถมึงพร้อมลงไปอยู่
ใช่ไหม ตรงไหนวะ
ไม่ข่าวตรงข้ามยังเล่นได้อยู่
รถก็อยู่กับมึงไง
Enemies ahead!
ยังไม่เห็น
รถก็อยู่กับมึงไง
เห็นถ้าวองติด
ไม่รถกูบอกว่ารถมึงพร้อมลงไปแล้ว
อ๋อเชี่ยโอเคโอเค
เดี๋ยววงมันเล่นลิ้นวงแบบ มักส้มว่างอยู่นะบอก
ถ้าวงเล่นลิ้นก็ช้าเลย
ไม่มักส้มว่าง
มักส้มว่างใช่ไหม
รอ
เยอะแล้ว
เดี๋ยวบอก
เออใช่ใช่
เล่นไปก่อน
ถ้าเด้งส้มไปเลยวะไอ้
โอ้เฮีย
ลงเลย ดีปล่อยเลยได้นะ
ไม่เดี๋ยว
กู
เอา
กูอยู่ก่อน
ขึ้นเอา
สี่ไหม
เดี๋ยว
รถไปเล่นตรงนี้ก่อน
กูตามขึ้นไป
อยู่นี่แหละ
มันเล็กแล้วเว้ย มันวงเล็กแล้วเว้ย
อืม
ไล่แค่ให้มันเล่นมาฟ้าพอไว้มันจะไม่มีคนขับมาชาร์จเราตรง เราต้องชาร์จขอบก่อน
อืม เออพี่ดีต้องขึ้นมาไงรับกันไม่ไหวเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่
Enemies ahead!
เอฟอยู่พอ
ตรงที่กูบอกมีรถมา
ให้เอิญ
ตัดรถมาเลย
ดูอยู่เลย
ช่วยไปช่วยไป
ระเบิดไปแล้ว
ตัดไปเลยดิให้มันเล่นได้แค่นั้นละ
กูหนีออกได้มึงไม่ต้องห่วง
มันมีรถบักกี้คันนึง
กูหนีออกได้ตอนกูโดนอ่ะ
เฮ้ยที่มีรถตามถนนมา
ไม่เป็นรถมา
โอเคกูหนีออก
ตาย
สวยสวย ต้องออกพี่
ไม่ต้องอะไรมั้ง
โอเคโอเค
ถ้าหนีบอกเอิญบอกว่าหนีแล้วกัน
กูปั๊มยากูปั๊มยา
ให้
โดน
เอิญให้สัญญาณบอกแล้วกัน
ไหนอ่ะ อ๋อ
คิวซีตายหนึ่งเฟดไว้ดิที่มึงน่าจะยิงรถเขาแตก
เนี่ยเออใช่เฟดอยู่ตรงที่มาร์ค
กลางทุ่งกลางทุ่ง เฮ้ยขับมาทางเราอ่ะ
สเปรย์เลยก็ มันอยู่กลางทุ่งเว้ย
มันจอดปะ
ฟางนี้จอดอยู่ฟาง
Marked a location.
เดี๋ยวกูมาให้
โอเค
Watch out!
ฟาง
ปล่อย
พี่ดิ
นี้ตัวหนึ่ง
ไปก่อน
หลบพามา
อืมอืมอืม
เอิญช่วยไปดีเลย
หลุมนี้มีดิ
Marked a location.
ปล่อยกูปล่อยกูกูดูให้
อืมอืมอืม
น็อก
ที่ตัวเอิญ
ฟ้านี้นะมาฟ้า
น้อยอีกหนึ่ง
น็อกสอง
วิ่งไปนี่นะ วิ่งเข้ามานี่ ละคนหนึ่ง
Enemies ahead!
เดี๋ยวมันโดนหลังเดี๋ยวมันโดนหลัง
เดินตายไม่ ครบ
แต่ไปชุบได้ไหม
ลองนี่
ใต้เนินตรงนี้มี ที่ระวังตรงข้ามขับดอมมาชาร์จมึง
รู้แล้วรู้แล้วเรา
กูต้องจอดดอมให้มึงอ่ะ
จอดเลยจอดเลย
กลางทุ่งไอ้ที่จอดเนินนะแม่งไม่มีที่เล่นกันแล้ว
รถบ้านยิง
ตรงเนี้ยเอิญ เราแค่ยิงนี้ก็พอ
ชาร์เปอร์คือบ้านสองหลัง ฟ้า
โอเคโอเครู้ละ
วงกูลงมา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 
ลงบ้าน
เฮียเก็บของไม่ได้แยกแยกดิบ้านนี้สองคนพอที่เหลือไปสแต็กบ้านอื่น
เรียกว่าอะไรเนี่ยกู M7 จะใกล้
งั้นไป
ขอเก็บรถไว้หน่อยนะ
ไอไปเล่นกับกล้องก็ได้เออเล่นบ้านนี้ฮะ ระวังหลังเข้านะ เขาอะ
ส่วนกูก็น้อยด้วย
เกียยิงน็อกไม่ได้คิวไว้ สัส
Enemies ahead!
ยิงไปเถอะ
กูหาคิวนะ
ระวังหลังเข้านะมีคนดูเขาอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
หลังมันเข้ามายากหลังน่าจะเล่นข้างบนไปก่อน มัน save รถมันนะรถตู้มัน save ไว้อยู่
เราทิ้งหมดแล้ว บ้านดีอ่ะ
มันจะมาฟังกูตรงนี้จะมา
กูดูอยู่กูช่วยดีดูอยู่
กูใช้สเปรย์รถไปเลยนะกูสเปรย์รถไปเลยนะ จะหมด
ตรงนี้มา
นอกวงนะตรงที่ mark อะ
ไอ้โฟกัส
ตรงไหน
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ปล่อยมัน
เขาเก่าไอ้
ตรงที่ mark นอกวงเอาหน่อย
เฮ้ยเขาเก่ามีนะ
มันบวกกัน
ตี้
ดีมีรถมาใต้นะ
มันไม่ทิ่มมันไม่ทิ่มเออมันไม่ทิ่ม มันเล่นขอบกันหมดแล้วเว้ยตอนเนี้ย
ฟังปิดแชมป์ให้ได้นะ ไม่ค่อยเล่น
กูเล็งตรงนี้อยู่เออไม่ต้องสนใจกูเล็งตรงนี้อยู่
โอเค วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
รถดอกมันมากี่คนวะ
ไอ้เหี้ย
วงเรา
ตรงที่เดี๋ยวมีสองคน
รับ นี่
เขาก็ยังอยู่ฝั่งตรงข้ามมา
รับนอกวง
รับอยู่สโมก
กระสุนกูหมดว่ะ
อินฟินเลยตัวเดียว
ฝั่งขวามานะ
รอดูวงรอดูวง เดี๋ยวมีตายหมดยัง
แล้วเนาะ
แฟดเหลือบนสามเหลือบนสาม โอเคเฮียต้องให้กูไปจ่อ
อยู่
ต้องให้จ่อต้องกล้าเล่นนะ
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวพี่ขับ buggy ไปจ่อให้ก่อน
พี่ขับรถไหลไปดิ
buggy
เดี๋ยวรอช่วยยิงอยู่
ไม่มีสโมกปลาให้นะ ไปสองไหมหน้าเนินอ่ะ
สองไปสองเดี๋ยว
มา
ไปนะ
มึงไป
ไป
มึงไป
มาพร้อมนะ
อะไรกูอ่ะ
เออมึงไป
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว จอดซ้ายได้ดิ
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
จอด
อ่ะ
เดี๋ยว
กระจายหน้ากระดานก่อน
กูไปนะ
เดี๋ยวไอ้ไปเติมเดี๋ยวไปเติมกล้องล็อกไว้นะ ไอ้ไปเติมเพื่อน
ซ้ายหน้ากูตัวหนึ่ง กูเห็นละ
อยู่ตรงไหน
ซ้ายหน้ากูเลย
ก็ไปเติมแป๊บนึง
เอาดิเล่นนี้
ไปเติมรอก่อน รอใจเย็น
รอตำยาก่อน
ปั๊มยาปั๊มยา
อยู่หน้าเนินกู
ๆสวยรอ
รอ เอิญรอ
หน้ากู
option กูมี
รออยู่
ปา option ปา
option กูมี
option ปา
หน้ากูต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
option ปา option เฮ้ยกูออก
เออได้
เนินไกล
ขวาหน่อย
กูคนนึงกูคนนึงดิ
ตัวนึง
ไม่ต้องใจเย็นทำหน้ากระดานทำหน้ากระดาน
วงเราวงเราใจเย็น
ทำหน้ากระดานไอ้กล้องมากับกูกล้องมากับกูไอ้พวกมึงถอยมาอยู่เนินเดียวกับกูให้หมดดิ
โอเค
ถอยมาแล้วมาทำเป็นหน้ากระดานถอยมาถอยมาเอิญถอยมาโคมให้กูกับ
กูเรียกพี่อยู่
ได้เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวขยับตามวงเดี๋ยว
กล้องวิ่งมาตรงนี้หน่อย
ไอ้รอเชื่อมไอ้รอเชื่อมกับ
ขยับตามวง
เอิญ
ไอ้
เดี๋ยวขยับตามวง
กับเอิญลงมา มากล้องมางั้นมา
ให้กูรักไก่ไปลุยปะล่ะ
ไม่เอิญไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นสามเอิญไปเล่นสาม
เดี๋ยวขยับตามวง ได้
โอเคพี่ดีมาผมตามอยู่
มากล้องตามมา
ได้
ตามไม่ทันนะพี่ดี
เฮ้ยเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เน็ตมาหน้าเน็ตมาพี่ดี สโมก
หน้าไอ้มีตัวหนึ่งต้นไม้
เอามากล้องมา
เล่นขวาพี่ดีเล่นขวา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ขวาเจ็บขวาเจ็บเดินหน่อยเจ็บหน่อยเจ็บเจ็บมาก
กูเดิน
ห
เล่นอยู่
มด
สวย
สวย
ทีมอะไรวะทีมสุดท้าย
ยิงแล้วปล่อยเหี้ยมัน
บอดัส
เหี้ยไม่ได้คิวเลยสัตว์
อ๋อ
อย่างเยอะไม่ได้คิว
ล็อกอย่างเยอะ
เหี้ยกูได้คิว2 คิวแต่กูยังไม่ได้ยิงใครน็อกเลย
900 damage เอา 3 คิว
ไอ้ไม่ต่างอะไรกล้องอ่ะเมื่อกี้อ่ะล็อกพวกคนอื่นรัดพวก